ดีค่ะ วันนี้พบกันอีกครั้งกับ BE HOME PLUS Property นะคะ เรารับให้คำปรึกษาสำหรับคนที่อยากมีที่ดินนะคะ โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีเงินก้อนมาซื้อสดนะคะ เพียงแจ้ง บีเข้ามาว่า สามารถเก็บเงินได้เดือนละเท่าไหร่ อย่างเช่นเดือนละ หนึ่งหมื่น เดือนละ สองหมื่น เดือนละ สามหมื่น เดือนละ สี่หมื่น หรือว่าเดือนละ ห้าหมื่น บีจะทำการเช็คในลีดนะคะ ว่าอยู่ในเกณฑ์ของแปลงไหน แล้วก็จะส่งรายละเอียดแปลงนั้นไปให้ลูกค้าค่ะ ที่ดินของบีจะเป็นที่ดินใกล้ทะเล เขาเต่าหัวหิน ไม่เกินระยะรัศมี สามถึงเจ็ด กิโลเมตรค่ะ จะเน้นแนวฝั่งชายทะเล จะได้ไปทะเลสะดวกค่ะ รบกวนติดต่อบีเข้ามากันนะคะ ขอบคุณค่ะ